ตัด เอาพี่ก็ไปกินเลย ก็ไปกินอีก ไปกินเยอะ ไปต้มใหม่
เฮ็ดหยังมันเสีย
ส่งผลงานเพลงใส่หนี้ใส่สินในรอบนี้ค่ะ
ยามาม่าสามห่อ
บ่เอารถออกบ่พี่นุ เนาะเอารถออกบ่
ส่งผลงานเพลงใส่หนีใส่สินในรอบนี้ค่ะ
เอาเจอบักนกมันบ่มา
เบิดคำสิเว้าพอหูข่าวทั้งบ้านโทรมา กำลังนั่งแต่งหน้า จนว่าซอเขียนคิ้วหลุดมือ ผู้บ่าวหา สิเอาเมียมืออื่นมือ แม่นอยู่บ่เล่าหือ คือคำเขาเว้ามา ได้ฟังชัดเจนหัวใจน้องนี่มุนปานหำนางเอกหมอลำหงายต่ำลองมาเป็นทาง อยู่หลังเวทีส่องกระจกดูคราบน้ำตา ที่ไหลออกมา นอกบทของการแสดง นั่งห้องไห้ ลีอยู่ใต้เวที อายมาเฮ็ดจังสี บ่สมน้องนี่ฮักแพง พอได้รู้ข่าวปวดร้าวหัวใจอย่างแห้ง สิลำสอดแจ้ง ให้เพิ่นบ่นอน เฮา ผู้สาวหมอลำมันก็พอสำนีเป็นนางเอกเด่นบนเวทีชีวิตจริงนั่นแพ้เขา บ่อยากหอดลำขึ้นทั้งรถนั่งกอดกระเป๋า จำใจยอมรับบทเศร้า ตามเรื่องราวเขาสมมติ นะ อันนี้เขาเรียกว่าเพลงประจำชีวิตนะคะ นั่งห้องไห้ ลีอยู่ใต้เวที อายมาเฮ็ดจังสี บ่สนน้องนี่ฮักแพง พอได้รู้ข่าวปว ดร้าวหัวใจอย่างแหง สิลำโสดแจง ให้เพิ่งบ่นอนอ ผู้สาวหมอลำมันก็พอสำนีเป็นนางเอกเด่นบนเวทีชีวิตจริงนั้นแพ้เขา บ่อยากหอดลำขึ้นทางรถนั่งสดเหล่าขาว ช้ำใจยอมรับว่าเศร้า ตามเรื่องราว บ่สมมน นะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ ขอบคุณที่เพิ่มเติมผลงานเพลง